สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับรายการนันทนาการสร้างสรรค์กิจกรรมสร้างสุข ผมสันธนากรหานกูล นักพัฒนาการกีฬาปฏิบัติการ กลุ่มนันทนาการสัมพันธ์สำนักนันทนาการกรมพละศึกษา กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปรู้จักกับนันทนาการที่มีความน่าสนใจอีกหนึ่งประเภท ซึ่งเป็นในหนึ่งนันทนาการ 11 ประเภทของกรมพละศึกษา จะเป็นกิจกรรมอะไรนั้น ไปรับชมกันเลยครับ กิจกรรมที่มนุษย์ทำร่วมกัน เราเรียกว่ากิจกรรมทางสังคม ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างบุคคลที่ยังไม่รู้จักกัน ให้รู้จักกัน หรือที่รู้จักกันแล้ว ให้มีความสัมพันธ์อันดีมากยิ่งขึ้น สอดคล้องกับคำกล่าวของอริสโตเติลนักปรัชญาชาวกรีกที่กล่าวว่า มนุษย์เป็นสัตว์สังคมหรือ social animal ซึ่งหมายความว่ามนุษย์มักจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเป็นหมู่เหล่า มีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กัน อาจจะเป็นเชื้อชาติเดียวกัน นับถือศาสนาหรือพูดภาษาเดียวกัน มีวิถีชีวิตที่คล้ายคลึงกัน ช่วยเหลือเกื้อกูล พึ่งพาอาศัยกัน มีการพูดคุยหรือทำกิจกรรมร่วมกัน กิจกรรมทางสังคม ถือเป็นหนึ่งในกิจกรรมนันทนาการที่เปิดโอกาสให้คนได้พบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ หรือทำกิจกรรมต่างๆ ร่วมกัน เพื่อเสริมสร้างมิตรภาพ ความสัมพันธ์อันดี ก่อเกิดความคิดเชิงบวก สร้างความเข้าใจ ความสามัคคีทำให้สังคมสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข ประโยชน์ของกิจกรรมทางสังคม 1. ทำให้เกิดความสุข สนุกสนาน เพลิดเพลิน และมีสุขภาพจิตที่ดี 2. เสริมสร้างความมั่นใจและการเห็นคุณค่าในตนเอง 3. ทำให้เกิดความเข้าใจ ปรับทัศนคติที่ดีในการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน 4. เสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างบุคคล ชุมชน และสังคม 5. ก่อเกิดความรัก ความสามัคคี การช่วยเหลือเกื้อกูล และทำให้สังคมสงบสุขครับ ตัวอย่างกิจกรรมทางสังคม 1. งานเลี้ยงสังสรรค์หรือที่เราเรียกว่าปาร์ตี้ มีลักษณะเป็นงานเลี้ยงเพื่อพบปะสังสรรค์ เฉลิมฉลองในโอกาสพิเศษต่างๆ ร่วมกัน เช่น งานวันเกิด งานเลี้ยงรุ่น งานเลี้ยงบริษัท งานเลี้ยงต้อนรับ งานเลี้ยงรับรอง งานเลี้ยงคืนสู่เหย้า งานเลี้ยงอำลา หรืองานเลี้ยงส่งเป็นต้น 2. กิจกรรมของชุมชน มีลักษณะเป็นงานที่คนในชุมชนมีการรวมตัวทำกิจกรรมร่วมกัน เช่น งานทำบุญหมู่บ้าน การลงแขกเกี่ยวข้าว กิจกรรมพัฒนาชุมชนต่างๆ เป็นต้น ทั้งนี้เพื่อนๆควรหาโอกาสเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาชุมชนของตัวเองบ้างนะครับ เพื่อจะได้ทำความรู้จักคนในชุมชนให้มากขึ้น จะได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข 3. การเข้าร่วมกลุ่มหรือชมรมต่างๆ มีลักษณะเป็นการรวมตัวของกลุ่มคนที่มีจุดประสงค์เดียวกัน เพื่อประโยชน์บางประการร่วมกัน มีความสนใจหรือชื่นชอบในบางสิ่งบางอย่างเหมือนกัน และมีการทำกิจกรรมร่วมกันนั่นเองครับ เช่น ชมรมผู้สูงอายุ ชมรมดนตรี ชมรมกีฬาชนิดต่างๆ รวมไปถึงกิจกรรมชุมนุมหรือชมรมในสถาบันการศึกษา เช่น ชมรมถ่ายภาพ ชมรมงานประดิษฐ์เป็นต้น 4. การพูดคุยผ่านสื่อสังคมออนไลน์ หรือสื่ออิเล็กทรอนิกส์ มีลักษณะเป็นการพูดคุย การสนทนา ผ่านทางแอปพลิเคชัน โดยใช้อุปกรณ์สื่อสาร หรือเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ เช่น สมาร์ทโฟน แท็บเล็ต แล็ปท็อป หรือโน้ตบุ๊ก เป็นต้น ซึ่งทำให้เรานั้นเนี่ยสามารถสนทนาพูดคุยกันได้ทุกที่ทุกเวลา มีทั้งแบบวิดีโอคอลและ Voice Call ซึ่งถือเป็นช่องทางหนึ่งในการเข้าสังคมได้เช่นกันครับ 5. การนัดพบกัน แม้ว่าจะไม่ใช่ช่วงเทศกาลหรือมีโอกาสสำคัญใด ๆ กิจกรรมทางสังคมที่เป็นที่นิยมมากที่สุดนั่นก็คือการนัดพบกันครับ นั่นหมายถึงการนัดหมายพบปะพูดคุยหรือแลกเปลี่ยนหรือทำกิจกรรมต่างๆ ร่วมกัน ระหว่างบุคคลหรือกลุ่มบุคคล ทุกเพศ ทุกวัย ทุกระดับความสัมพันธ์ เช่น การนัดเพื่อนทานอาหาร การนัดรวมตัวญาติพี่น้อง หรือสภากาแฟเป็นต้น นอกจากนี้สถานที่ต่างๆ ยังถือเป็นพื้นที่ศูนย์กลางของการรวมตัวพบปะพูดคุย แลกเปลี่ยนซึ่งกันและกัน ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร ห้างสรรพสินค้า สวนสาธารณะ สนามกีฬา รวมไปถึงร้านกาแฟ และวันนี้ครับผมอยู่ที่วังใหม่คาเฟ่ตั้งอยู่ที่สนามกีฬาแห่งชาติ หน้าอาคารกีฬานิมิบุตร ข้างประตูฝั่งห้างมาบุญครอง ท่านที่ผ่านมาแถวนี้สามารถเข้ามานั่งพัก ถ่ายภาพ เช็คอิน สั่งเครื่องดื่ม และเบเกอรี่ทานกันได้นะครับ หากท่านใดสนใจกิจกรรมดีๆ แบบนี้ สามารถติดตามรายการนันทนาการสร้างสรรค์กิจกรรมสร้างสุขได้ที่ Facebook Fanpage กลุ่มนันทนาการสัมพันธ์สำนักนันทนาการกรมพละศึกษา แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ